หลักการต่างๆกระบวนวิธีในระบบการปกครองประชาธิปไตยนี้ จะต้องมีความมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็คือเพื่อมาเป็นส่วนร่วมสร้างสรรค์สังคมนี้ให้ดี หลักการแห่งเสรีภาพความเสมอภาคเป็นต้นเนี่ยจะต้องมองให้เข้าใจถูกต้องถ้ามองผิดแล้วก็มันก็เสียหลักประชาธิปไตยไปเลย เรามียกตัวอย่างนะเลยมายกตัวอย่างว่าเสรีภาพมีความหมายเป็นอย่างไร ถ้าเรามองโดยไม่สัมพันธ์กับจุดมุ่งหมายของประชาธิปไตยเราก็มองเสรีภาพคือภาวะที่เสรี ภาวะที่เสรีคือการทำได้ตามชอบใจ ต่อมาพอทำตามชอบใจไม่ไหวนะยุ่งแน่สังคม ก็เอาเครื่องจำกัดเข้ามาบอกว่าทำได้ตามใจเท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะนี่จำกัดเข้ามาหรือไม่งั้นอาจจะพูดอีกสำนวนหนึ่งว่าทำได้ตามใจเท่าที่ไม่ละเมิดกฎหมาย อันนี้ก็เป็นเพียงแนวความคิดหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่สัมพันธ์กับจุดหมายในการที่ว่า ให้คนทุกคนนี้มามีส่วนร่วม ในการปกครองเพื่อจัดสรรสังคมให้เป็นสังคมที่ดีงาม ในการที่เรามีเสรีภาพนี้เพื่ออะไรเสรีภาพในด้านหนึ่งนั้นคือการที่แต่ละคนจะได้จะเอานะคือเราจะมองว่า เราจะเอาอะไรก็ต้องได้ตามนั้นอันนี้เรียกว่าเรามีเสรีภาพ แต่ว่าความหมายของเสรีภาพอีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือการที่จะทำให้ ศักยภาพของบุคคลแต่ละคนนี้มีโอกาสออกมาเป็นส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมนั้น ถ้าหากว่าสังคมไม่มีเสรีภาพบุคคลไม่มีเสรีภาพ ศักยภาพของเขาที่มีอยู่ความคิดที่ดีงามเป็นต้นก็ไม่ออกมาเป็นส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคม อันนี้ต่างหากที่เป็นเสรีภาพที่แท้จริงที่เป็นจุดหมายของประชาธิปไตยเพราะมันสัมพันธ์กับความมุ่งหมายของประชาธิปไตยที่เป็นเครื่องมือในการจัดสรรสังคมที่ดีงามเพราะฉะนั้น ไอ้ความสามารถอะไรที่มีอยู่ในบุคคลทำไงจะให้ออกไปเป็นส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมได้ อันนี้เรามองในความหมายหนึ่งคือเสรีภาพในการให้เพราะฉะนั้นเสรีภาพจะต้องมีดุลยภาพเสรีภาพในการได้คู่กับเสรีภาพในการให้แต่จุดหมายของประชาธิปไตยนั้นต้องการเอาศักยภาพที่มีในบุคคลไปร่วมสร้างสรรค์สังคมนี่คือความมีส่วนร่วมที่แท้จริงคือการมีส่วนร่วมในทางสร้างสรรค์ไม่ใช่มาแย่งชิงผลประโยชน์